สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาชมบ้านล็อกเฮาส์ <laughs> บ้านล็อกเฮาส์แฟนสร้างเองจ้ะ <laughs> สร้างเองกับรถแมคโครเพิ่นจ้ะ รถแมคโครเพิ่นคันนี่จ้ะ <laughs> เพื่อนคู่คิดมิตรคู่สร้างอีหลี รถแมคโครคันนี้ รถมือแปด <laughs> บ่แม่นมือสอง มือแปดจ้ะ จ้ะ สร้างนำกันกับรถแมคโครนี่แหละจ้ะ เพิ่นไปซื้อไม้ไอ้ต้นสนเป็นต้นๆ แล้วก็จากเพื่อนบ้านจ้ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นมีป่าสนหลาย เพิ่นก็ซื้อมา แล้วเพิ่นก็เอามาลอก ลอกเปลือกสนออกจ้ะ ลอกเปลือกสนออกแล้วก็ แล้วเพิ่นก็เวลาเพิ่นดึงขึ้นไป เพิ่นก็ใส่รถแมคโครจ้ะ ใส่รถแมคโครดึงขึ้นกับสลิงจ้ะ สิมีสลิงดึงขึ้น แล้วก็สร้างมาตั้งแต่ ลาวสร้างมาตั้งแต่ทันได้พ้อแม่ส้มพุ้นจ้ะ ตั้งแต่ลาวเป็นผู้บ่าวโสดอยู่ <laughs> ตอนนั้นลาวก็มีงานหลาย แล้วก็เวลาว่างลาวจั่งเฮ็ดจ้ะ เวลาว่างก็เฮ็ด สร้างตั้งแต่ทันได้มีครอบครัว มีลูกมีเต้าพุ้นจ้ะ สร้างมาได้ 10 กว่าปีแล้ว ตอนนี้หลังคาก็ทันได้เสร็จเทื่อจ้ะ เพราะทันได้ใส่ไอ้ฝ้า ทันได้เอาไม้มาใส่ใต้หลังคาเทื่อจ้ะ มีสามชั้น ชั้นล่างเป็นชั้นใต้ดิน ใต้ดินบ่ ด้านหน้าเข้าไปได้ แต่ว่าด้านข้างเป็น สิมีดินอยู่ข้างๆจ้ะ ฝั่งข้าง เพราะว่าเอารถแมคโครจกเอาดินออก เพราะว่าถ้ามีดินนี่มันสิเฮ็ดให้บ้านอุ่นจ้ะ มันเฮ็ดให้บ้านอุ่น แล้วก็มันบ่ประหยัดไฟฟ้าหลายแหมจ้ะ ชั้นแรกที่เป็นปูนก็ฝังอยู่ในดินจ้ะ ชั้นที่สองก็เป็นห้องรับแขก แล้วก็มีห้องนอนหนึ่ง แล้วก็ห้องซาวน่า ห้องน้ำจ้ะ ชั้นที่สามก็มีห้องนอนสองห้องจ้ะ บ้านมีเตาผิงสามเตา เป็นเตาซาวน่า แล้วก็เตาในห้องรับแขก แล้วก็เตาในห้องนอนอีกชั้นสองจ้ะ เอาให้เบิ่ง <laughs> บ้านว่า เออ ตางึด เฮ็ดบ้านผู้เดียวก็ได้ ตางึดตาออนซอนจ้ะ <laughs> โอเคเนาะจ้า โอกาสหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า